สวัสดีค่ะทุกๆคน มื้อนี้ก็วันที่ 1 เดือนกันยานะคะ อากาศตอนนี้ก็ 21 องศาค่ะ เป็นการเปิดโรงเรียนมื้อแรกของอลิสาค่ะ ตอนนี้กำลังย่างไปฮับอลิสาอยู่นะคะ อากาศค่อนข้างที่สิดีค่ะพี่น้องค่ะ พ่อแม่ผู้ปกครองก็กำลังไปฮับลูกฮับหลานจ้ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อเปิดโรงเรียนมื้อแรกนะคะ นางขอปั่นจักรยานไปนะคะ ก็เลยแม่มาฮับไปรับจักรยาน เบิ่งนางสิตื่นเต้นส่ำใดนะคะ ตอนแม่ไปรับคนก็ค่อนข้างที่สิหลายนะคะ ก็สิบ่ได้ถ่ายวิดีโอให้เห็นนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองหน้าโรงเรียนหลายแฮง เขาก็มีกฎระเบียบบ่ให้ถ่ายวิดีโอ ถ่ายรูปเด็กน้อยนะคะ อาจสิติดรูปผู้อื่นได้นะคะ ถ่ายแต่รูปเจ้าของบ่เป็นหยังนะคะ แต่ว่าความเหมาะสมเฮาก็ไม่ควรจะถ่ายนั่นเองนะจ๊ะเพื่อนๆ ตอนนี้บรรยากาศดีแฮงค่ะ เสียงออด เพื่อนๆอาจสิได้ยินเสียงออดนะคะ เดี๋ยวใส่เบิ่งว่ามีคนหลายบ่ เดี๋ยวก็สิได้ปิดวิดีโอแล้วค่ะ ผู้ปกครองอยู่ข้างหน้าหลายๆค่ะพี่น้อง ก็ปิดวิดีโอกัน เอา หันมากันดิ วันนี้เปิดเรียนวันแรกใช่ไหม สนุกไหม
สนุกมาก
อุ้ย สนุกมากเลยเหรอ แล้วเป็นยังไง
สนุก
คิดถึงเพื่อนๆไหม
อือฮะ
ไป จูงไป หลบขวาด้วย หลบขวาด้วย เพราะว่าเด็กน้อยผู้ปกครองนะคะ พี่น้องก็ครึกครื้นโดยเฉพาะเลย เพราะว่าตื่นเต้นที่ลูกๆเปิดเรียนนะคะ ระวังด้วยค่ะ อันนี้ก็ปั่นเร็วๆ การย่างก็ต้องระวังจักรยาน จักรยานก็ต้องระวังคนนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครอง พ่อใหญ่แม่ใหญ่มาฮับเด็กน้อยเบิดซุคน มีห้าคนก็มาฮับกันห้าคนค่ะพี่น้อง นี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่คนไทยเฮา หรือต่างชาติ หรือพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะพี่น้อง ที่เฮ็ดให้กับลูกกับหลานนะคะพี่น้อง มามีลูกผู้เดียว ในบ้านมีผู้ใหญ่ห้าคน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็มาฮับลูกหลานเบิดซุคนนะคะพี่น้อง เร็ว จะไปซ้ายหรือไปขวา ไปซ้ายหรือขวา
ไม่ ทางนั้น คุณจะได้ปั่นได้
เอาไป บายบายแล้วก็ไป บายบายแล้วก็ไป
ข้างในดำๆ คืออะไร
ข้างในมันเสียแล้วมั้ง ไหนอีกลูกหนึ่งเป็นไหม
ไม่
ไปเอาลูกใหม่มา
เป็นไม่ได้อ่ะ มันจะเอียงๆ อ่ะ ดู
อ่ะ ทำ ตรงยังไงอย่างนั้น
อุ้ย ก็หนูหั่นตรงไม่ได้อ่ะ
อ่ะ ทำไงต่อ
หนูว่าอันนี้หนูทำไม่ได้เพราะมันเล็กเกิน ทำยังไง
ได้ บีบ
เปลือกมัน
ตกเก้าอี้แน่ๆ อ่ะ หมุน หมุน